นี่ สวัสดีค่ะทุกๆคนใกล้สิ้นปีแล้วนะคะดูแลสุขภาพนะคะวันนี้จะมาทำอะไรให้ดู นี่12 กิโลค่ะเกือบ12 กิโล หนักมาก จะมา ที่แรกที่ตอนที่ซื้อก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเข้าเตาอบแล้วได้ไหมแต่ว่าหาตัวเล็กกว่านี้ไม่ได้ ก็เลยลองเสี่ยงดูถ้าเกิดเข้าไม่ได้ก็จะมาผ่าครึ่งแต่สรุปแล้วเข้าได้ก็เลยจะมา ทำการ เดี๋ยววางลงก่อน ปุ่ม เดี๋ยวจะทำยังไงมาดูนะคะ มาค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ ต้องอบหลายชั่วโมงมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้นะ80 ยูโร กินไม่หมดหรอก แต่ว่าไม่ได้อยากได้ตัวใหญ่ขนาดนี้หรอกแต่ว่ามันไม่มีตัวเล็กกว่านี้ไง หนัก อยากได้ตัวสัก 4-5 กิโลเนี่ยมันไม่มี จำเป็นก็เลยต้อง เอา ตูดใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูซิว่า ข้างในมีอะไรหรือเปล่า ส่วนมากเขาก็จะข้างในก็จะมีคอแล้วก็เครื่องในให้เดี๋ยวดูซิว่าตัวนี้จะมีไหม ไม่มีตัวนี้โล่ง เดี๋ยวขอล้างก่อนดีกว่า เพราะว่าไม่รู้ว่า กี่มือมาแล้วเนาะเดี๋ยวล้างแล้วก็จะซับแห้งๆแล้วก็จะมาหมัก เดี๋ยวจัดการอาบน้ำให้เจ้าตัวนี้ก่อน อาบน้ำแล้ว เช็ดตัวแป๊บ ล้างเพื่อความมั่นใจเนาะเพราะว่า มันผ่านมาหลายมือแน่นอนไม่รู้วางตรงไหนวางตรงไหนใช่ไหมกว่าจะมาถึงเรา เช็ดข้างนอกข้างใน อาบน้ำให้น้องนะลูกเช็ดข้างนอกข้างในดีๆ เหมือนสีชนวนชัยใช่ไหม <laughs> ตลกไปอีก ใส่เตาอบนี่สงสัยอบทั้งวันเลยมั้งเนี่ย อ่ะเช็ดตูดหน่อย ก่อนจะหมักนะคะ จะพยายามเอาหนังแยกหนังกับเนื้อเนี่ยออกจากกัน ด้วยวิธีนี้ เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไป มือนี่แหละ ค่อยๆทำไปนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้หนังขาดนะคะ แยกไป เราจะได้เอาเครื่องที่หมักเนี่ย ยัดเข้าไป หนังเขาจะได้กรอบๆโอ้ย อีกฝั่งนึงด้วยนะคะ ค่อยๆทำไป เรียบร้อย ทะลุแล้วนะคะ ทะลุไปถึงนู่นละ นะคะ ทีนี้ก็จะมาทำการหมักนะคะใช้อันนี้นะคะ เนย เป็นโรมบัตเตอร์นะคะ ที่เขาใช้ทาขนมปังเนี่ยอร่อย หอมพร้อมกับเนยที่แบบทิ้งไว้อุณหภูมิห้อง เดี๋ยวจะเอามาผสมกันนะคะ หรือว่าใครไม่มีตัวนี้นะคะจะนำกระเทียมสับแล้วก็เอามาผสมกับตัวนี้แค่นั้นแล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยไปหน่อย ก็ได้แล้วนะคะ แต่ในนี้เขาปรุงมาแล้วค่ะสะดวกดี จะใช้อันนี้สักครึ่งหนึ่งนะคะ มากกว่าครึ่งนิดหน่อย นี่ค่ะ โอเค ทีนี้ก็จะมาทำการ ใส่เข้าไป แล้วก็รีด ให้เข้าไปทั่วๆ รีดให้เข้าไป ทั่วๆนะคะ จะไม่ไปกองอยู่ที่เดียว ที่เหลือก็ทานะคะ ทาให้ทั่ว แล้วหลังจากนั้น ส่วนในตัว ตรงนี้จะใส่หัวหอมนะคะ เข้าไป มะนาวนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย โรสแมรี่แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ ใส่เข้าไป เพื่อความหอม หาเชือกที่มัดไส้กรอกนะคะ มามัด เชือกกล้วยหรือเชือกมัดไส้กรอกนั่นแหละ มัดขาทั้งสองข้างรวมกันไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวขาจะอ้าไป นะคะ กว่าจะหมักเสร็จ กว่าจะยกมาใส่ในจานนี้ได้ นี่ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ คงไม่ทิ้งไว้ทั้งคืนหรอก ถ้าทิ้งไว้ทั้งคืนก็จะดีนะถ้ามีเวลาแต่นี่จะทิ้งไว้สักชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วก็จะเอาไปอบในอุณหภูมิ200 องศานะคะสัก15 นาที แล้วหลังจากนั้นก็เอาออกมาเพื่อที่จะเอา เบคอนมาเรียงนะคะ เนี่ยค่ะเบคอน หลังจากอบไปสัก15 นาทีด้วยไฟ200นะคะ200 องศานะคะก็จะเอาเบคอนเนี่ยมาเรียงบนตัวไก่งวง แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาเข้าอบอีก150ลดอุณหภูมิลงมานะคะทีนี้ใช้เวลา คงหลายชั่วโมงเดี๋ยวจะคอยเช็คดูนะคะว่าจะ กี่ชั่วโมงเพราะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าแค่หมักไก่งวงก็ใช้เวลาตั้งนานไปละเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ